พี่น้องเอ๋ยเพิ่นว่าว่าจานี่มีคุณหลายอย่าง หันแม่นเว้าถูกข้อเงินแก้วกะหลั่งมา ไผผู้ว่าจาต้านผีสางผีหา ไก่ใกล้กะเหลาซัง ให้ระวังคำต้านอย่าพานหาตั้งแต่หาหลายเด้อ คำขี้คอกขี้ขาแลงเช้าอย่าจมหาสันแล้วพี่น้องนะครับ เอาครับผมสุขสวัสดี เอฟ ซี นะครับหมดสุผู้สุคนนะครับเนาะยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องนะครับสูตรหวยน้าอ้วนนะครับผม ช่องที่นำแนวทางครับสูตรหวยคำนวณเลขเด็ดอาจารย์ดัง เอามาสู่พี่ตอนน้องนะครับ เอามาเว่าหลายใหญ่ห้างพี่น้องนะครับก็จะมานะครับ ตามคำเรียกร้องนะครับที่แรกผมว่าจะลงพรุ่งนี้เช้าเด้พี่น้องนะครับตัดสินใจแล้วนะครับ ลงวันนี้แหละนะครับ อ่ะนะครับมันกะบ่เท่าใดดอกพี่น้องมันคงจะไม่ชนเลขดังนะมั้งนะครับมันเป็นหวยสูตรเนาะ เออ หวยสูตรมันไม่เหมือนที่หวยเขาได้มามันไม่ค่อยชนกันหรอกพี่น้องวันก่อนงวดก่อนผมก็ผมก็ว่าหกสี่ตัวเดียวไม่มีใครซื้อเลย <laughs> โอ้นะครับแต่วันนี้นะครับผมก็จะมาคัดจัดสรรให้นะครับ แต่ทางนี้ทางนั้นก็พี่น้องนำไปคิดนำไปพิจารณากันเบิ่งเด้อพี่น้องนะครับ มักจัดขาดผ่านนะครับเอากะซึ่งคือเก่าเหมือนเดิมนะครับเราก็ต้องมาขอโชคขอลาภนำคือกันนะครับ ขอบารมีนะครับเนาะ เอาบุญมาวาสนาทรงพี่น้องบารมีนะครับขอให้เปิดโชคเปิดทรัพย์นะครับรับดวงให้พี่ให้น้องได้รับโชครับทรัพย์เด้อ ให้เขาให้เขาให้เขาให้มาให้มา เอาจังคอยเบิ่งกันพี่น้องนะครับเนาะ เอาเฮามาเบิ่งนะครับสูตรของเฮาก่อนพี่น้องนะครับ ของงวดก่อนก็ได้อยู่นะครับก็จะให้ดูหรือไม่ <laughs> ก็พี่น้องไปย้อนดูเอาแล้วกันนะครับวันนั้นผมก็ฝันให้หกสี่นั่นแหละ นะครับวันนี้ไม่รู้ว่าจะได้ตัวไหนนะ เพราะว่านะครับชุดเต็มเนี่ยผมทำไว้แล้วเนี่ยชุดเต็มบนล่างนะครับ แต่ผมส่วนมากผมก็จะเน้นที่บนนั่นแหละนะครับ ชุดนี้นะผมก็เน้นไปที่บนนั่นแหละ นะครับ แล้วสูตรที่ผมทำนะครับก็มีอยู่แค่นี้นะครับนี่แหละสูตรของเขานี่ นะครับนี่ งวดงั้นได้หกห้าก็มาหกห้าพี่น้องนี่งวดก่อนหน้าก็มาหกห้าก็ได้หกห้านะครับ งวดก่อนหน้านะครับได้ ได้หกสี่นี่หกสี่พี่น้องนี่ นี่แหละที่ผมคัดวันนั้นนะที่นั้นได้ห้าสี่หกสี่นี่นะครับ แล้ววันนี้ทำแล้วได้ชุดนี้นะครับชุดนี้ซึ่งผมคัดให้แล้วก็คือชุดนี้นะครับนี่ พี่น้องมาชุดเตรียมนี่แคปไว้ดูนะครับไปคัดเอาก็ได้นะครับมันมีไม่เยอะหรอกพี่น้องนะครับ แล้วของปูนะครับของปูนั้นนะครับก็มีอยู่ในนี้แหละ นะครับซึ่งมันมาตรงกันหลายสุดหลายอยู่อย่างศูนย์สี่หนึ่งสี่อย่างสี่เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเข้ามาชมกันนะครับ ผมสิให้พี่น้องเบิ่งสูตรที่ผมนำมาคัดอีกสูตรหนึ่งนะครับเพื่อความมั่นใจเนาะ แต่นะเฮาเฮาก็บ่ฮู้ว่ามันสิออกตัวใดพี่น้องนะครับแต่ผมให้แนวทางให้ได้นะ อ่าพี่น้องฟังไว้เป็นแค่แนวทางนะครับเพื่อไปตัดสินใจกันนะครับ อยากให้ถูกบ่อยากให้มันถูกนะครับผมนี่อยากให้ถูกอยู่แล้วล่ะไม่ใช่ว่าผมทำแล้วไม่ให้มันอยากให้ถูกเลยพี่น้อง เออ อยากให้ถูกมากๆเลยนะครับ เอาสูตรนะครับสูตรที่นำมาคัดนะครับก็คือใช้หลักสิบนะครับแล้วก็หลักหน่วยนะครับนี่ สิบสองครั้งหน่วยสองครั้งเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะพี่น้องจะเห็นไหมดูว่าจะให้ผมซูมเข้าอีกอ่ะซูมเข้าอีกนิดนึงเนาะ อ่านี่นะครับหลักสิบสองครั้งหลัก หน่วยสองครั้งนะครับหก หกบวกหกได้สิบสอง ห้าบวกห้าได้สิบนะครับสองบวกสองคงที่ได้เท่ากับสี่ ห้านี่พี่น้อง มาดูสูตรที่สองสูตรที่สองโดยการดึงหลักสิบนี่ลงมานะครับ เอามาเลยนะครับก็เป็นหก และเจ็ดนี่พี่น้อง คัดแล้วก็จะมาที่ห้าหก นี่คือทำให้ดูเฉยๆแล้วเอามาใส่ของเรานะพี่น้องเห็นว่าสูตรนี้มันเดินดีผมเลยสิพี่เสนอพี่น้องนะครับ เดี๋ยวหาปากกาแดงก่อนดีกว่าผมจะได้เห็นความต่างนะครับนี่ นี่เนาะพี่น้องนี่ แล้วมาดูนะครับงวดต่อมาว่ามันเดินจริงไหมนะครับ ก็คือหลักสิบสองครั้งหลักหน่วยสองครั้งนะครับบวกกันสิบ หกบวกหกได้สองบวกสองคงที่นะครับได้มาที่ สี่และห้าเหมือนเดิมนะครับ หลักสิบคือห้าดึงลงมานะครับได้ที่ห้าและหกนะครับ เขาก็ได้มาที่นะครับสี่หกเนี่ยพี่น้อง ถ้าเราเอามาคัดของเรานี่เราจะได้เฮจนเลยเพราะว่ามันตัวเลขมันน้อยพี่น้องนะครับ แล้วทีนี้มาดูนะครับของวันที่นะครับของนี้ของวันที่หนึ่งตุลาเนาะหนึ่งตุลาคม หกแปดนะพี่น้องเนี่ย อ่ะนะครับหลักสิบ หลักหน่วย สี่บวกสี่เป็นแปดนะครับนี่ได้แปด หกบวกหกเป็นสิบสองได้สองนะครับบวกสองคงที่นะครับ แปดนะครับบวกสองก็ได้สิบบวกสองคงที่ได้เท่ากับสอง สาม สูตรที่สองก็คือดึงหลักสิบลงมานะครับได้มาที่สี่และห้า ซึ่งนะครับพี่น้องนี่ ถ้าจับประกบคู่นะครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับก็จะได้ที่สอง นะครับสาม สอง สี่ แล้วก็สอง ห้าผมจับวินเลยได้พี่น้องนะครับ แล้วก็มาที่สาม สี่ นะครับสาม ห้า สี่ ห้านะครับทั้งหมดนะครับจะเป็นตัวเลขแค่หกตัวนะครับ แล้วทีนี้นะครับพี่น้องเขาก็มาเบิ่งว่าชุดของเราทำนั้นนะครับ ซึ่งเนี่ยมันคนละสูตรกันพี่น้องผมบอกว่ามันคนละสูตรแล้วพี่น้องก็ดูนะครับ มันคนละสูตรแต่ตัวเลขมันออกมาคล้ายกันนะครับ นี่นะครับ แล้วเรามาคัดดูนะครับ ผมก็จะให้ในชุดสรุปนี่เลยนะครับวันนี้นะ อ่าตัวที่ผมจะสรุปให้นะครับ ผมขอให้เด่นที่เพราะว่าของผมได้สอง สาม สี่อันนี้ได้สองกับสามนะพี่น้องเนาะ ฝั่งนี้ได้หนึ่งกับห้า ผมจะให้สองกับห้าเป็นตัวเด่น นะครับ สองและห้าเป็นตัวเด่นนะครับ พี่น้องไม่ชอบที่ผมทำพี่น้องก็ไปจับคู่เอาละกันนะครับ มีนะครับมีสอง และห้านะครับเด่นในตำแหน่งนะครับสิบหน่วยบนนะครับผมนี่ นะครับสิบหน่วยบน มาขัดเบิ้งพี่น้องนะครับสองและห้านะครับ สองก็จะมีศูนย์ สอง นะครับ ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สอง สาม สอง สี่ สอง ห้านะครับ แล้วเรามาดูว่าที่มันชนกันมีตัวไหนมั่งนะครับ มีสอง สาม สอง สี่ สอง ห้า สาม สี่ สาม ห้าแล้วก็สี่ ห้ามันชนกันทั้งหมดนะครับ ฉะนั้นเราก็นะครับมาเลือกเอาพี่น้องนะครับพี่น้องมาเลือกนะครับผมสีเลือกให้พี่น้องแล้วกันนะครับ เพราะอะไรเพราะว่าสูตรนี้จริงๆแล้วนะครับเขาก็จะมีอยู่แค่นี้นะครับถ้าชนนะพี่น้องก็จะมี นะครับก็จะมี สอง สี่ นะครับ สอง ห้า แล้วก็มาที่นะครับ สี่ สาม สาม สี่ นะครับแล้วก็มาที่ สาม ห้า มันก็จะมีอยู่แค่สี่ชุดพี่น้องนะครับ ทีนี้นะพี่น้องเนาะ ผมอยากให้พี่น้องเป็นชุดกันให้นะครับก็คือชุดที่มีห้า นี่หนึ่ง สอง สอง ห้ามีไหมนี่มีแล้ว นะครับก็จะมีสองชุดนะถ้าเป็นชุดกันนะครับ ชุดกันนะครับก็จะมีศูนย์ ห้าและหนึ่ง ห้านะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับเลขบนนะ ถ้าพี่น้องอยากได้สามโตนะครับหลักร้อยผมก็จะมีตามนี้นะหลักร้อยนะครับ หลักร้อยนะครับผมได้มาที่หก เจ็ดและแปดนะครับหลักร้อยเด้อพี่น้องนี่ ผมชอบสี่ นะครับก็จะมีหกนะครับสี่ สอง เจ็ด สี่ สอง แปด สี่ สองนะครับแล้วก็มาที่ หก สี่ สาม เจ็ด สี่ สาม แปด สี่ สามนะครับ ชุดกันนะครับมีชุดเดียวที่ผมชอบก็คือห้า ก็จะเป็นหก นะครับหนึ่ง ห้า เจ็ด หนึ่ง ห้า แปด หนึ่ง ห้านี่คือชุดสามตัวนะครับ ไม่เยอะหรอกพี่น้องเก้าชุดเองนะครับนี่คือสรุปบนนะครับ สรุปให้แล้วนะครับบนนะครับทีนี้มาดูชุดล่างนะครับ เอายังไม่ได้ยังไม่ได้เน้นให้พี่น้องเราก็มาเน้นที่หลังเนาะพี่น้องเนาะหรือจะเน้นไปเลยนะครับ เน้นก็จะชอบที่สี่ นะครับสี่ที่มีสี่นะ นี่นะพี่น้อง แต่มันก็อยู่กับพี่น้องที่นำไปคิดพิจารณา นะครับ ถ้าเกิดว่าหลุดนะสี่นะครับพี่น้องเล็งไว้ตัวเดียวนะครับถ้าหลุดสี่ก็จะเป็นสี่หนึ่งตัวเดียวนะ นี่ไม่เยอะหรอกนี่ให้สามคู่เองนี่ หนึ่ง สอง สามนะครับชุดกันสองนะครับ นี่คือชุดสามตัวแคปพี่น้องแคปเอาแคปไว้เถอะเบิ้งนะครับหนึ่ง สอง สามแคป นะครับ เดี๋ยวจะมาสรุปคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วเรามาดูชุดล่างกันก่อน นะครับเสียเวลามากพี่น้องผมไม่อยากให้มันยืดมันยาวนะครับ ชุดล่างนะครับผมฟันให้ที่นะครับศูนย์ และหนึ่ง นะครับศูนย์และหนึ่งนะพี่น้องเด้อ ซึ่งนะครับชุดเต็มนี่เราก็ทำไปแล้วล่ะนะครับนี่ เราผมทำไปแล้วนะครับศูนย์และหนึ่งนี่ นะครับแต่เรามาคัดเอาอยู่ในนี้พี่น้องนี่นะครับ เนี่ยมาแน่ๆนะครับมาแน่ๆพี่น้อง ศูนย์และหนึ่งนะครับผมชอบมากถ้าเป็นนะครับมาจับกับฝั่งนี้ก็จะเป็น ศูนย์ ห้านะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก นะครับ เนี่ยให้ง่ายๆอย่างนี้แหละพี่น้องเพราะว่าชุดล่างเนี่ยผมก็ฉิวเฉียดนะครับแต่ก่อนนี้แม่นมากพี่น้อง เออแม่นจริงๆนะครับงวดก่อนก็ให้ห้าเก้ามาห้าแปดนะครับ งวดนี้ก็จะดักไว้นะพี่น้องเนาะขอดักหน่อยแล้วกันนะครับ ดักชุดกันนะครับ กลัวของผมไปไม่ถึงมันงวดก่อนนะครับก็คือศูนย์ เจ็ดนะครับแล้วก็หนึ่ง เจ็ด นี่เด้อพี่น้องขอดักเลยนะครับผมขอดักเลยแล้วกัน เอ่อเพราะว่างวดก่อนผมให้แค่สี่คู่เหมือนกันนะครับ ชุดบนและชุดล่างนะครับ แต่ผมอยากให้พี่น้องระวังชุดนี้มันมาด้วยกันนะครับถ้ามาด้วยกันก็จะออกตัวนี้เด้อพี่น้องนะครับนี่นะครับสิบนะครับตัวเดียวไม่ออกนานแล้วพี่น้องนะครับ แต่ออกถ้าเขาไม่ออกชุดนี้นะนะครับ เขาจะมาชุดของเรานะครับชุดของผมนะครับผมก็จะเน้นไปที่หก นะครับหกหนึ่ง หกศูนย์ นะครับแล้วก็ห้าหนึ่งเป็นตัวรองไว้นะครับ ถ้าชุดกันวันนี้ผมชอบนะพี่น้องเนาะส่วนตัวนะ ผมชอบศูนย์เจ็ด นะครับ เพราะว่าผมยันผมเลขผมไปไม่ถึงนะพี่น้องนี่ห้าหกเจ็ดแล้วเนี่ยมันเป็นเป็นแปดเก้าเนี่ย งวดก่อนเนี่ยผมให้ห้าเก้ามันมาห้าแปดเด้นะครับ ผมก็เลยกลัวว่ามันจะมาแบบนี้นะครับฉะนั้นนะครับวันนี้นะครับ ความชอบส่วนตัวนะครับพี่น้องผมชอบที่หกเออที่ศูนย์นะเน้นเลย นะครับ เอาตามนี้เนาะพี่น้องเนาะ เออ ก็ให้แล้วก็ตามคำเรียกร้องนะครับเดี๋ยวเราว่าวิเคราะห์แล้วพูดคุยกัน พี่น้องอย่าลืมตัวนี้นะ อ่าผมกลัวมากเพราะว่ามันหลักชนกันหลายสูตรมากนะครับ มันชนกันนะครับแล้วเลขเอาเลขธูปก็ออกมาแล้วล่ะนะครับเดี๋ยวเราเข้ามาดูกันนะครับ แล้วมาวิเคราะห์กันทีนี้พี่น้อง นี่คือชุดบนนี่คือชุดล่างนะครับให้แล้วนะ อย่างละสามคู่พี่น้องไม่เยอะหรอกนี่ หนึ่งสองเอากล้องผมซูมเข้าตัวนี้เอาแผนออกไป นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนชุดสามตัวนะครับ คร่าวๆนะหาความน่าจะเป็นนะครับคือชุดนี้เด้อพี่น้องหนึ่ง สอง สาม นะครับพี่น้องก็ลองลองไว้สาม สามชุดนี้แล้วกันนะครับ นี่นะพี่น้องเอาแคปทีละอย่างแล้วกันเอานะพี่น้องนี่บนนะครับ หนึ่ง สอง สาม แชะอ้าวเรียบร้อยเนาะพี่น้อง ทีนี้ก็เอาล่างนะครับ ตามนี้นะครับเดี๋ยวไม่แน่ตอนเช้าๆนะครับผมอาจจะมาฟันให้อย่างละคู่ เป็นสายด่วนให้แต่นี้ก็ด่วนแล้วพี่น้องนะครับ เอาสุดท้ายพี่น้องเฮงปังหมานโชคดีเด้อครับเด้อคอยโศกให้สับหลับไหลนะครับหลังไหลเข้ามานะครับเอาเลขทูปแล้วก็นะครับ มีตามนี้นะครับวันนี้ได้มาที่แปด แปด เก้านะครับผม ถ้าแปด แปด เก้ามาได้นะครับก็จะมาในชุดล่างนะครับผม เอาเลขทูบเนาะเอาเขียนเลขทูบให้พี่น้องก่อนนะครับ เลขธูปนะครับ เลขธูป หนึ่ง ตุลาคม หกแปดนะครับ ได้มาที่นะครับแปด แปด เก้าเอาผู้มักเลขธูปนะครับเนาะ ตามนี้นะครับมักจัดขัดพานพี่น้องนะครับทุกตัวเลขทุกแนวทางนะครับมีเขามีหลุด สุดท้ายพี่น้องเฮงปังหมานโชคดีร่ำรวยเงินไหลนองทองไหลมา เฮงเฮงปังปังมันมันนะครับรับโศกรับทรัพย์ นะครับ พี่น้องทุกคนทุกคนนะครับหมานเฮงปังเด้อครับเด้อขอบคุณในการกดแชร์กดไลค์กดติดตามสูตรหวยน้าอ้วนครับผม